ครับนี่เป็นวิดีโอแนะนำนะครับเรามาดูขั้นตอนการเข้าแอปเป๋าตังวันแรก วันที่ 18 เวลาประมาณสัก 10 โมง ง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัส กดแอปเป๋าตัง มันจะขึ้นมาแบบนี้ ออกใหม่กดแอปเป๋าตัง มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ออกอีกรอบ กดแอปเป๋าตัง มันจะขึ้นมาว่าตกลง กดแอปเป๋าตัง มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ กดแอปเป๋าตัง จะขึ้นมาประมาณนี้ง่ายๆครับปลายนิ้วสัมผัสเอง นี่ครับจิ้มจิ้มไปจิ้มมาอยู่ทั้งวันนี่แหละวันนี้ จิ้มอยู่นี่แหละ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆเข้าแอปเป๋าตังวันแรกวันที่ 18 เพียงปลายนิ้วสัมผัสง่ายนิดเดียวพี่น้องท่านไหนทำไม่ได้ทำเหมือนผม จิ้มอยู่อย่างนี้ แต่ตอนนี้เหนื่อยแล้ว เลิกจิ้มดีกว่า จิ้ม ไม่ได้